นี่คือไก่ทอดสไตล์วัยรุ่นเมกาที่กระแสแรงมากๆ เป็นร้านน้องใหม่ของแบรนด์โอ้กะจู๋ เขามาเปิดใกล้บ้านขนาดนี้ไอเราก็รีบเลย ใครที่ชอบแนวไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆนำมา dip กับซอสฉ่ำๆนะต้องร้านนี้ ที่นี่ชื่อว่าโจวิงนะครับ สาขาใหม่ล่าสุดอยู่ที่ชั้น G เดอะมอลล์บางกะปิ จุดเด่นหลักๆของที่นี่ก็จะเป็นพวกเมนูไก่ทอดนะครับที่เขาจะมีให้เลือกถึง 9 รสชาติ 9 แบบ 9 สไตล์ เห็นคนเขาแชร์ในโซเชียลกันมาสักพักแล้วไอเราก็เพิ่งมีโอกาสได้ลองมาครับทุกคนเริ่มกันเลยก่อนอื่นใดขอเปิดด้วยตัวสันในก่อนเลยสั่งมาเป็นซอส Midnight รสชาติจะหวานเค็มนะครับมีความกรอบของหอมเจียว ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ranch dip sauce ถ้วยใหญ่ๆเอามาจิ้มกับไก่บอกเลยว่าโคตรสะใจ คือปกติก็อร่อยอยู่แล้วยิ่งกินกับตัวนี้โคตรดี ตัวเดียวไม่จบแน่นอนสั่งมาเพิ่มอีก 2 ปีกไก่ไทย Spice Up ส่วนอีกตัวเป็นไก่ไร้กระดูกรสชาติ garlic parmesan นำมากินคู่กับ dip 4 แบบ 4 สไตล์ที่สั่งมาเพิ่มเอาจริงคือชอบมากเขาทำโคตรอร่อยเลย กินไปไม่ต้องกลัวเลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าเขามีเครื่องเคียงต่างๆให้เลือกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโคสลอต่างๆ แตงกวาดอง นี่แหละสไตล์วัยรุ่นเมกาของแท้เลย นอกจากไก่ทอดแล้วเขาก็มีเมนูอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น chicken avocado salad ส่วนตัวนี้เป็น classic wrap ไส้แน่นๆ แป้งบางๆ กินปกติมันก็จะธรรมดาไปไม่ใช่เราขอจุ่มลงไปใน ranch dip sauce แบบนี้เลย ใครอยากลองเปิดประสบการณ์การกินไก่ทอดนะครับผมแนะนำให้มาลองร้านนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนตามมาด่วนเลย